สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตามเลขตำลาวของแม่เอ พอดีแม่เอพี่น้องงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะวันพุธที่ผ่านมาแม่เอให้7447เลขออก37พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้63เนาะ63 74เลขออกแต้มเดียวหลุดแต้มหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ตำลาววันศุกร์วันที่5ธันวาคม68แม่เอให้มาแล้วพี่น้องให้มา3ตัวและก็2ตัวพี่น้อง แต่ว่าแม่เอเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มื้อนี้เพิ่นติดธุระ เพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาให้แม่อองดามาบรรยายให้แม่ FC ฟังจ้ะ เลขของเพิ่น เป็นเลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นจับเป็นเลขสูตรคำนวณมาเพิ่นได้เลข3ตัวกับ2ตัว แต่ว่าแม่เอเพิ่นติดธุระเพิ่นก็เลยให้แม่อองดาเอาเลขตัวเลขมาบอกสู่แม่ FC ฟังของแม่เองวดที่ผ่านมา วันพุธที่ผ่านมาเพิ่นให้63กับ74เนาะพี่น้องเนาะเลขก็บ่เข้าแต่ก็หลุดแต้มหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้แม่เอบอกขอแก้มือใหม่ให้มาแล้วจ้ะ 3ตัวและ2ตัวนี้เด้อจ้ะของแม่เอแม่ FC เห็นบ่จ้ะ ของแม่เอเด้อ5ธันวาคม68วันศุกร์เพิ่นให้2 3ตัวเพิ่นให้704 2ตัวให้60ส่วน90คือตัวกันเพราะ6กับ9มันตัวเดียวกันพี่น้องแมงดาตัดออกมาบ่อยากให้แม่ FC พลาดเนาะจ้ะเนาะก็ตัดออกมา70 04 74นี่เด้อจ้ะเลขของแม่เอ แม่เอเพิ่นติดธุระอยู่จ้ะเพิ่นก็เลยบ่สะดวก ที่จะให้ทั้งเสียงให้ทั้งอัน หน้าตาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขแม่องดามาเว้าสู่แม่ FC ฟังคือ70 704 2ตัวคือ60ตัดออกมาเป็น70 04 74เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นคือ60 70 04ของแม่เอจ้ะ3ตัวบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ ว่าแม่เอเพิ่นก็ติดธุระเพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นเป็นงานไปจ้ะเพิ่นสิจัดงานบุญใหญ่ เพิ่นก็เลยบ่สะดวกก็เลยให้แม่องดาก็มาเว้าสู่แม่ FC ฟังเนาะจ้ะเนาะคำบ่เว้าก็ย้านเป็นเลขโชคเป็นเลขโชคเลขที่ออกย้านมันออกตอนเย็นนี่แม่จ้ะ เพราะว่า เลขเพิ่นก็ให้เข้ามาหลายงวดนั่นจ้ะเนาะเฮาก็เลยต้องตามกันเพราะว่ามันบ่แน่พี่น้องอาจจะ3ตัวตรงๆก็ได้พี่น้องเลขของเพิ่นก็มีซ้ำนี่แม่จ้ะ แม่ FC แคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะเด้อ ของแม่เอนะเพิ่นให้มา704กับ60ส่วน90คือตัวกันส่วนตัดออกมาจาก3ตัวคือ70 04 74บอกแม่ FC มักตัวใดเนาะจ้ะ แคปหน้าจอแล้วไปกินตำลาวเย็นนี่พี่น้อง สองทุ่มครึ่ง 5 ธันวาคม68ขอเฮงๆปังๆกับเลขของแม่เอนะคะแม่เอเพิ่นก็แบ่งปันพี่น้องเพิ่นบ่ ถึงเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นก็ยังให้ตัวเลขเอามาบรรยายให้แม่ FC ฟังเนาะจ้ะเนาะ เลขของเพิ่นก็มี704กับ60เด้อจ้ะเด้อ แคปหน้าจอไว้แม่ FC เอาไปกินตำลาว แซ่บๆเย็นนี่ บรรยากาศตอนนี้พี่น้องเอ้ยตอนเช้ามาเริ่มหนาวแล้ว แต่ว่า2 มื้อที่ผ่านมาน่ะฮ้อนไหมจ้ะวันนี้มาหนาวอีกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นไข้เป็นหนาวอยู่จ้ะอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะแม่ FC เนาะเอาจังได้ก็ขอให้โชคดีกับเลขของแม่เอนะคะ พอบ้านแม่ของดา มาปลูกอัน กบังมี่ไว้มาจ้ะนี่กบังมี่
แม่จ๋า
ตะไคร้จ้ะ
แม่จ๋าอันนี้แม่เป็นคนปลูกอ่ะ
พ่อนะพ่อปลูกต้นบังมี่
แล้วอันนี้เราแม่อันนี้เราปลูกไหม
อันนี้ต้นมะม่วง มันไม่ปลูกมันขึ้นของมันเองลูกนะ
แม่เรากินดอกไม้ได้ไหม
นี่ตะไคร้ จะปลูกไปเรื่อยๆหอยปลูกนะ
แม่อันไหนของเราอ่ะ
นี่จ้ะ ก็มาข้อมาจ้ะตัวนี้ขึ้นตัวมาข้อ
แม่ แม่อันไหนของเราอ่ะ
นี่แหละของเรา นี่ต้นอันมะม่วงหาวมะนาวโหมาจ้ะนี่
อันนี้ของพ่อ
ใช่มะม่วงหาวมะนาวโหตะไคร้
เมื่อไหร่มันจะโตอ่ะ
อันนี้ก็ต้นมะข้อมาจ้ะ เดี๋ยวเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละลูกเดี๋ยวมันก็โตตะไคร้ ต้นมะม่วงไม่แต่ต้นมะม่วงส่วนมาก
อันนี้ ของพ่อของพ่อแม่
อันนั้นก็ต้นมะม่วงจ้ะ
แม่
จ้ะ
แม่เรากินยาหรือแม่อันนี้ดอกไม้อะไรอ่ะแม่เรากินยาได้ไหม
นี่ ดอกไม้หญ้า กินหญ้าไม่ได้ค่ะหญ้าต้องให้งัวให้ควายกินค่ะ ลูกพี่น้องต้นมะม่วงพอบ้านแม่ของดาปลูกเป็นแต่ต้นมะม่วงเลยจ้ะ
แม่เราไปหลุมตรงนั้นได้ไหม
เพิ่นปลูกเป็นแถวไปพูเลย จ้ะเพิ่นปลูกเป็นแถวไปแบบนี้
แม่จ๋า แม่ เราไปหลุมนั้นได้ไหม
นี่คือต้นกล้วยจ้ะ
แม่อย่าพูดมันมี
เป็นกล้วยน้ำว้าด้วยจ้ะเด้อนี่
เฮ้ย
กล้วยน้ำว้า
แมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองไปไหน
มันมีกล้วยน้ำว้ากับกล้วยอันกล้วยหอมทองไหมจ๊ะ
ไม่ใช่แมลงเต่าทอง
กำลังขึ้นใหม่เด้อจ้ะเด้อกล้วยก็ได้ขึ้นใหม่หลาย นี่กำลังขึ้นใหม่หลายจ้ะจ้ะนี่ เดี๋ยวเมื่อใดอันพอบ้านเพิ่นว่างสิให้เพิ่นเอาดินมา กบไปจ้ะนี่ กล้วยกำลังขึ้นเลยจ้ะนี่กำลังเริ่มแก่เลยจ้ะนี่ กำลังเริ่มแก่เลยเด้อเครือนี่กันนะ
ว้า
กล้วยหอมน้อยจ้ะนี่ กล้วยหอม นี่ก็แมนจ้ะนี่ก็กล้วยหอม ขึ้นใหม่ก็มีจ้ะคุณนะ ขึ้นใหม่ก็หลายแล้ว กล้วยนี่อยู่บ้านนี่บ่ขาดเลยจ้ะได้กินเรื่อยๆ คือเขากินเบิดแบบนี้จ้ะก็ขึ้นมาใหม่แบบนี้พอได้กินจ้ะ นี่ก็เริ่มแก่แล้วจ้ะที่ได้ตัดแล้วนี่ นี่ก็แก่แล้วจะได้เริ่มตัดแล้ว บรรยากาศกำลังดีมันจ้ะบ่ฮ้อนบ่หนาวเด้อจ้ะ เช้าๆน่ะหนาวจ้ะแต่ว่าตอนประมาณ 4-5 โมงแลงหรือประมาณเที่ยงก็มานี่เริ่มพอดีอยู่ไหมจ้ะ นี่เด้อจ้ะ อย่าลืมเลขแม่เอเด้อจ้ะเลขแม่เอให้มา704กับ60เด้อจ้ะเด้อแม่ FC เอ้ยแคปหน้าจอแล้วก็ไปซื้อกินตำลาวเย็นนี่ สองทุ่มครึ่ง นี่บรรยากาศยามแลงๆ หน้าพ่อบ้านแมวดามันติดถนนเด้อจ้ะเด้อนี่มันติดถนนใหญ่ มันติดถนนใหญ่ หน้าเพิ่นก็สิออกไปพูนเลยจ้ะปูนาแม่นเบิดเลยจ้ะ แต่ว่าหน้าปูหน้ายาตรงนี้นะ หน้าพ่อบ้านจ้ะ มันติดถนนจ้ะถนนกลางบ้านเลยจ้ะนี่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ กล้วยกำลังขึ้นทางนี้ก็จ้ะ ขึ้นหลายขนาดเพิ่นมาขอได้จ้ะบางคนคนแถวบ้านเพิ่นก็มาขอหลาย มาขอแบ่งๆเพิ่นไปนำก็ยังขึ้นมาอยู่จ้ะ โอ้ยต้นอันนี้ขึ้นมาอีกแล้วแม่ FC เอ้ย อีสานเรียกหมากอันนี้ไหมจ้ะ มะเขืออันนี้ภาษาเอียนภาษาไหนเรียกมะเขือพวงเนาะจ้ะเนาะนี่ กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะผู้เต็มเลยดกเลยนี่ กำลังดอกหมากเลย มะเขือพวงเพิ่นสิแกงมาใส่แกงเขียวหวานเนาะจ้ะเนาะ ใส่แกงเขียวหวานผู้ต้นมะกรูดไหมจ้ะผู้ ต้นมะกรูดเด้นั่นจ้ะดกอยู่เด้จ้ะมะกรูดก็ได้ ต้นมะกรูด นี่อันนี้กำลังขึ้นมาเลยจ้ะนี่ก็ได้